ย้อนดูสถิติวอลเลย์บอลสาวไทยพบโปแลนด์งานนี้แฟนลูกยางมีปาดเหงื่อพร้อมเปิดรายชื่ออาวุธร้ายของ โปแลนด์แต่ละคนไม่ธรรมดา แฟนๆลูกยางร่วมส่งแรงใจเชียร์กันต่อหลังนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะแคนาดาได้เก็บสาม แต้มแรกได้สำเร็จในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอล เอ็น เอ ที ไอ โอ เอ็น เอส ลีก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งนัดต่อไปของสาวไทยบอกดูเหมือนไม่ไม่ง่ายเลย สรุปผลการแข่งขันไทยเอาชนะแคนาดาไปสามเซตรวดและได้มีการอัปเดตอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิง ผ่านทางวอลเลย์บอลเวิลด์โดยทีมชาติไทยขยับจากอันดับ สิบห้า ที่มี สองร้อยเจ็ดจุดหกแปด คะแนนขึ้นมารั้งอันดับ สิบสี่ ของโลกแทนที่ของแคนาดาโดยสาวไทยมีคะแนนสะสมเพิ่มเป็น สองร้อยสิบเจ็ดจุดหกเก้า คะแนนตามหลังอันดับ สิบสาม ของโลก คือเนเธอร์แลนด์ที่มี สองร้อยสามสิบจุดสองเจ็ด คะแนน และในวันนี้ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวไทยมีโปรแกรมทำการแข่งขันกับโปแลนด์ที่เพิ่งโชว์ฟอร์มโหดทุบชนะ อิตาลีแชมป์เก่ามาได้อย่างไม่ยากเย็นนัก สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า ซึ่งโปแลนด์มีอาวุธที่อันตรายได้แก่ แมกดาเลนา สเตเซียก มักดาเลนา สตีสยากโน ศูนย์จุดเก้า ผู้เล่นที่สูงถึง สองร้อยสาม เซนติเมตร ที่ตบเดือดมากในเกมที่พบกับอิตาลีไปถึง สี่สิบห้า แต้ม ยังมีอีกคนที่ไม่ควรประมาทก็คือ แอกเนียสกากอเนลัก อักนีกากอนลูกโน ศูนย์จุดห้า ที่ทำไปถึง ยี่สิบแปด แต้มต่อมายังมีอีกคนที่พึ่งพาได้ไม่แพ้กันในฝั่งโปแลนด์ก็คือ มาติน่าลูกาสกี มาติน่าลูคาสิก โน ศูนย์จุดห้า ที่ทำไปถึง ยี่สิบสาม แต้มและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะยังมี โอลิเวียโลซานสกี โอลิเวียโรซานสกี โน ศูนย์จุดสามศูนย์ ที่ทำไป ยี่สิบ แต้มและแมกดาเลนาจูซีก มักดาเลนาเจอชึก ที่ทำไป สิบห้า แต้ม โดยสถิติการพบกันของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบโปแลนด์ สี่ ครั้งทีมไทยแพ้ทั้ง สี่ ครั้งดังนี้ ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสอง ทีมไทยแพ้โปแลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซต สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ส สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ทีมไทยแพ้โปแลนด์ สองถึงสาม เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สิบหกถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงยี่สิบห้า สิบสามถึงสิบห้า เนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมไทยแพ้โปแลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เนชั่นลีก สองพันสิบเก้า วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันสิบเก้า ทีมไทยแพ้โปแลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สิบสามถึงยี่สิบห้า ทั้งนี้แฟนลูกยางสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี จะถ่ายทอดสดทุกแมตช์ ที่สาวไทยลงทำการแข่งขันทั้งทีวีปกติและออนไลน์ส่วนบักอาบู ดอท ทีวี จะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่ ดูวอลเลย์บอลสด โปแลนด์พบไทย สิบแปดนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ดูถ่ายทอดสดคลิกที่นี่ ขอบคุณภาพจากมักด้าสตี้สยาโปสเคเชียทีโคก้าขีดล่าง Official